สวัสดีครับ พบกับ Tiger Min ที วี อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ดึกหน่อยนะครับ อาจจะพูด <laughs> ง่วงๆหน่อย แต่ว่าก็อยากจะมาคุยเรื่องของโทรศัพท์ที่เอาไว้กดงานนะครับ ตัวนี้รีวิวนะครับ Poco นะครับ F สาม F สาม นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ด้วย Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ นะครับ ด้วยอ่าสเปคที่เรารู้อยู่แล้ว เรื่องกล้องเรื่องอะไรพวกนี้ผมก็ตัดไปเลยแล้วกัน เพราะว่าสำหรับผมคือก็เน้นเอาไว้วิ่งงาน อย่างเช่นงาน Robinhood งาน lineman นะครับ ก็จะพูดหลักๆนะครับ เรื่องของการสู้แสงแดด ถามว่าสู้ได้ไหม ถ้าแดดปกติไม่ได้จ้าอะไรนะครับ ถือว่าตัวนี้สู้ได้พอสมควร เพราะว่ามันเป็นจอ Super AMOLED ถ้าพูดผิดประการใดขออภัยร้อย ร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์มั้งรู้สึกถ้าจำไม่ผิด ตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ปรับสุดถ้าเจอแดดจ้า จอ จอ Super AMOLED ของ เอ ห้าสอง อ่ะ ที่ผมเคย test อ่ะ ก็พอเห็น แต่ก็คือมันจ้าด้วยด้วยด้วยเราต้องเราต้องดูก่อนนะว่าณตอนนั้นแสงแดดขนาดไหน ให้แดดจ้ามากๆเนี่ย ให้ต่อให้จอเทพขนาดไหนอ่ะ มันความที่จะมองเห็นเนี่ยมัน drop ลงแน่นอนนะครับ มัน drop ลงแน่นอน ให้จอเทพก็ต้องเร่งเร่งแสงเพิ่มเพื่อสู้กับแดดแดดจ้า ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับจอ แอล ซี ดี นะอย่างอย่างอย่างไม่ใช่จอ แอล ซี ดี จอ ไอ พี เอส อย่างเช่น Nova ห้า ที เนี่ย สู้ได้ยากมากๆ ต่อให้สุดแล้ว แต่อันเนี้ยพอได้พอไหว ด้วย Snap แปดเจ็ดศูนย์ กดงาน Robinhood แบบไม่เปิดโหมดพัฒนาสู้ได้ไหม สู้ได้แต่โคตรยาก ต้องลองลงลมหรือ ROM โมไหม ต้องมีการดัน ROM อะไรไหม root ไหม ไม่จำเป็น แค่ปรับที่ผมแจ้งไปในคลิปก่อนหน้านี้ เช่นเปิดโหมดพัฒนาปิดภาพเคลื่อนไหวสามตัว หรือมาปรับในตัวของเอาภาพเคลื่อนไหวออกในโหมดที่ผมเคยทำนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูตรงนี้เลยก็ได้นะครับ สดๆ เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วเลื่อนมาตรงคุณลักษณะพิเศษนะครับ เห็นไหมเนี่ย มันไม่โฟกัสข้างหน้านะครับ เลื่อนมาที่คุณลักษณะพิเศษ ไม่แค่บอกว่าไม่ใช่ อ่ะ พูดผิด เลื่อนมาที่การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ เสร็จแล้วเลือกมาที่ การช่วยเหลือพิเศษนะครับ การช่วยเหลือพิเศษจิ้มเข้าไป เลือกบันที่มันมันมีมันจะมีแท็บด้านบนนะ ลองฟัง ถ้าไม่ทันอ่ะ ย้อนกลับไปดูมันจะมีที่ผมบอกว่า ปิด อ่าทำให้มือถือ Poco F3 เร็วขึ้น อันนั้นไปดูได้เลย เนี่ยด้านบนอ่ะ มันจะมีคำว่าทั่วไปการมองเห็น เลื่อนไปที่การมองมองเห็นแล้วไปติ๊กนะครับนำภาพเคลื่อนไหวออกแค่นี้เองนะครับ ภาพมันจะ render ภาพมันจะ run ขึ้นมาด้วยด้วยด้วยความเร็ว ฟึบฟึบฟึบเลยโดยการมันเหมือนไม่มีแอนิเมชันอะปกติมันจะมีแอนิเมชันหนึ่งถึงสองวิถูกปะเช่นสมมุติว่าคุณกดอ่าเนี่ยมือเนี้ยจะเคลื่อนที่ไปฝั่งนี้ถูกปะมันจะเคลื่อนไปอย่างนี้ถูกไหมแต่ถ้าคุณติ๊กอย่างที่ผมบอกนะใน F สาม หรือ Xiaomi ทุกๆรุ่นนะครับ ที่เป็น ROM เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสอง เนี่ยทุกรุ่นเลยนะทำที่ผมบอกเนี่ยเร็วขึ้นแน่นอนอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ส่วนของ Samsung หาเจอแล้วนะครับเดี๋ยวแนะนำส่วนหัวเว่ยหาไม่เจอจริงๆนะครับก็คืออ่ะภาพเนี้ยปกติก็เลื่อนไปอย่างนี้ถูกปะแต่ถ้าคุณเอาภาพเคลื่อนไหวออกเนี่ยมันไปอย่างนี้เลยนะคือไอ้ตรงกลางเนี่ยที่มันเป็นภาพเคลื่อนไหวตรงนี้มันหายไป คิดง่ายๆประมาณนั้นนะครับสำหรับการกดงานของ lineman มีคนสอบถามมาว่ากดยังไง เพราะว่าเขาใช้ F สาม กันแล้วกดไม่ติด ผมก็แนะนำให้ทำอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็การ mark จุด เพราะว่า Line จะ lineman จะมีกดสองครั้งถูกปะมันจะมีกดตรงนี้ ถูกไหมกดตรงนี้นะครับ แล้วกดเลือกสามจุดตรงนี้ด้านล่าง ด้านบนเนี้ย เราอาจจะเอาหนังยางนะครับ หนังยางมารัด รัดขั้นให้รู้ว่าตรงนี้คือจุดที่เราต้องกด ถูกปะเราไม่ต้องใช้แอป mark ก็ได้นะ mark ไว้ แล้วคุณก็จะได้รู้ว่าตรงไหนมันมันมันต้องกดปุ่มแรก ปุ่มนี้เราก็ซอยไว้เลยนะครับ หลักๆแล้ว แทบจะไม่ต้องดูอะไรเลย ซอยให้ติดไปก่อน แล้วก็มาเลือกด้านล่างเอา ความไวก็อยู่ที่มือเราสองข้างนะครับ เท่านั้นเอง เรื่องการถ่ายรูปนะครับ กล้องหน้ากล้องหลัง เสียอย่างกล้องหลังเนี่ยมันมีเลนเลนเลนหลักกับเลนวายแต่ว่าเวลาถ่ายวิดีโอเนี่ย คุณจะสลับเลนหลักเป็นเลนวายเลยไม่ได้ คุณต้องหยุดมันก่อน มันจะไม่เหมือนพวกอ่าหัวเว่ยหรือซัมซุงพวกนี้มันสามารถสลับเลนหลักและเลนวายได้เลย อนาคตผมก็อยากให้ทาง Poco เนี่ยอัปเดตตัวนี้มาหน่อย เพราะว่าน่าจะเป็นที่ซอฟต์แวร์มากกว่า น่าจะไม่ได้เป็นที่ของฮาร์ดแวร์นะครับ น่าจะเป็นที่ซอฟต์แวร์ที่เขาอาจจะไม่ได้ใส่มาให้ เพราะว่าการสลับกล้องหน้าไอ้การสลับตัวของ เลนส์หลักและเลนส์วายเนี่ยมันก็มีความสำคัญพอสมควร นะครับ ตัวเครื่องหนักไหมไม่หนักมาก แบตอึดไหมไม่ทั้งวัน สู้ เอ ห้าสอง ห้า จี สี่ จี ไม่ได้ เอ ห้าสอง สี่ จี ถ้ารับงานเรื่อยๆนะ ไม่ต้องมานั่งเปิดหน้าจอแล้วกดงาน อยู่ได้ยันเย็น นะ ช่วงที่ส่งโปรส่งฟรีก็คือว่าเรากดปุ๊บได้งาน แล้วก็เราก็วิ่งไปรับจอมันดับถูกปะแต่ถ้าเรางานมันน้อย เราต้องเปิดหน้าจอ หน้าจอมันต้องเปิดตลอดเวลา การใช้แสง ทรัพยากรมันถูกรันเรื่อยๆ มันจะอยู่ได้ไม่ถึง แต่ว่ามันอึดกว่าตัวนี้ นะครับ ตัวเนี้ย ครึ่งวัน เช่น ถ้าคุณกดงานตอนเที่ยง ตกประมาณหกโมงเนี่ย จะเริ่มเหลือประมาณสักสามสิบ ยี่สิบแหละ เพราะหนึ่ง ถ้าถ้าเจอคุณเจอแดดจ้า ยังไงคุณก็ต้องดันแสงมันสูงขึ้น และหน้าจอมันใหญ่ด้วยนะครับ อย่างมันจอ AMOLED ด้วย นะครับ แนะนำให้เปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยนะครับ มันก็จะช่วยทำให้การกดงานไหลลื่นมากขึ้นนะครับ Robinhood กดง่ายขึ้นมากๆ ง่ายกว่า Nova ห้า ที ที่ผมใช้ เมื่อปรับตามที่ผมบอกนะ ปรับตามที่ผมบอก แล้วก็ถ้าไม่มีงาน Robinhood จริงๆ ผมก็แนะนำให้ขยับเข้าเมืองไปเรื่อยๆ นอกเมืองมันเป็นเรื่องเงียบเป็นเรื่องปกติทุกแอป นะครับ เรื่องเรื่อง อ่า เรื่องลำโพง ลำโพงก็คือลำโพงบนล่าง นะครับ ก็คือ สเตอริโอ Dolby Atmos นะครับ ตัวของ ไมโครโฟนมีสามตัว ล่างบนแล้วก็ข้างหลัง นะครับ หูฟัง สามจุดห้า ไม่มี แต่เรามีอินฟราเรดนะครับ ไอ อาร์ Blaster ในการเปลี่ยนทีวี เปลี่ยนช่องทีวี ปรับเปิดปิดแอร์อะไรพวกนี้ นะครับ ยู เอส บี Type C อย่างตัวนี้รองรับ ห้า จี หาซื้อได้ Shopee Lazada เจ ดี นะครับ หาโค้ดไม่ต้องรีบ นะครับ หาโค้ดเช่นสมมุติว่า คือถ้าใจร้อนจริงๆ หรืออยากได้จริงๆ ก็อ่ะก็สั่งเลย นะครับ แต่ว่าถ้ายังไม่รีบยังพอที่จะแบบหางานได้อยู่วิ่งงานได้อยู่เนี่ย ก็ค่อยๆกดเช่นวันที่ สิบห้า ของ Shopee ยี่สิบห้า ของ Shopee หรือ อาจจะเป็นช่วงของ เจ ดี เนี่ยมันจะมี มีโปรโมชั่นเยอะนะครับ มีโค้ดส่วนลดเยอะ ลดที่พันหนึ่งจ่ายผ่านด้วยบัตรเครดิตเซ็นทรัลการ์ดลดอีกสามร้อย สี่ร้อย อะไรอย่างเงี้ย มันก็ลดเครื่องนี้ผมได้มาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น กับอีกสามร้อย จากปกติราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวนี้มันเป็น แรมแปด รอมสองร้อยห้าสิบหก แต่ถ้าคุณไม่เน้นไม่เน้นรอมมากๆนะครับ ก็เอาแรมหก รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตัวนี้ต่ำกว่าหมื่นแน่นอน เริ่มต้นที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นเอง เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ แต่ว่ามันเป็นลิงก์คือต้องดู สาม แอปเนี่ย เจ ดี นะครับ Lazada Shopee แล้วอาจจะถ้าไม่รีบก็รอเดือนหน้าเลยก็ได้ ช่วงของเนี่ยสิบห้าเนี้ย Shopee สิบห้าเนี้ยก็มีโพสต์ส่วนลด Shopee Mall ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวของ Shopee ปกติลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุดมี สี่ร้อย บาท Shopee Mall หนึ่งพัน บาท ก็ได้ส่วนลดเยอะอยู่นะครับ ถ้าไม่รีบก็รอ สิบ เดือน สิบ ตุลามีแน่นอน มีโปรมาแน่นอนแล้ว คือมันคุ้มนะครับ มันคุ้มจริงๆ ใช้ต่ออีก หนึ่งถึงสอง ปีได้สบายๆในการกดงาน ผมมองอย่างนั้นนะ มองอย่างนั้นนะ หนึ่งถึงสอง ปีได้สบาย ไม่จำเป็นต้องไปลง ROM ใหม่ ไม่จำเป็นต้องไปหาช่างเพื่ออัปเดต ROM ROM ตัวของมันเองแหละ แต่เสถียรบ้างไม่เสถียรบ้างกดงานได้แน่นอน ไม่มีปัญหาตัว Poco F3 ตัวนี้นะครับ สีอะไรก็เลือกเอาแล้วแต่ ถ้าไม่มีไม่ไม่มีสีที่ต้องการก็ซื้อเคสมาใส่ แนะนำให้ซื้อเคสมาใส่ด้วย แล้วแนะนำให้ห้อยคอดีที่สุด อย่าติดที่แฮนด์จักรยาน การสั่นสะเทือนของแฮนด์จักรยานทำให้มือถืออายุสั้นลง มือถือสมัยนี้มันมันมีอะไรแบบทันสมัยเข้ามาเรื่อยๆเนาะ มันอาจจะเกิดปัญหาอะไรได้นะครับ อย่างเช่นที่ผมเคยทำคลิปไปเรื่องของอ่ามีสิบพวกไม่ใช่ พวกที่มีเลนส์กล้องด้านหลังเนี่ย เป็นชุดเลนส์ของ โอ ไอ เอส มันมีมี โอ ไอ เอส มีฮาร์ดแวร์มาในในตัวของชิ้นเลนส์เนี่ย มันทำให้ตัวของการสั่นมันดีขึ้นจริง แต่ว่าไอตัวของตัวของชิ้นเลนส์เนี่ยมันเหมือนลอยอยู่ มันมีการฮาร์ดแวร์ มันมีรอยมันอยู่ มันลอยเหมือนแบบ มันเหมือนแบบ มันลอยอยู่เพื่อเพื่อไม่ให้มันสั่นอะถูกปะปกติมันอาจจะเกาะอยู่ในส่วนใดส่วนหนึ่งของชิ้นเลนส์นะครับ มันอาจจะไม่เกิดเกิดการสั่น มันการสั่นอาจจะไม่ดีเท่าปกติการสั่นมือถืออ่ะ มันจะเป็นการสั่นที่ใช้ อี เอส ก็คือใช้ซอฟต์แวร์นะครับ แต่บางรุ่นเนี่ยใช้ โอ ไอ เอส ที่เป็นเป็นฮาร์ดแวร์มานะครับ ยังไงก็แนะนำแขวนคอดีที่สุด ห้อยคอผมว่า work สุดนะ เพราะว่าหนึ่งเราถ้าเราวิ่ง Robinhood กับ lineman เนี่ย เราก็ต้องกดงานเป็นเรื่องปกติถูกปะจะไม่เหมือนพวก Grab หรือเป็น foodpanda ที่ติดหน้าจอแล้วงานเด้งเข้ามาตลอด มันต่างกันตรงนี้นะครับ เรื่องอื่นผมก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าเครื่องแรงเล่น Facebook เล่นไลน์ได้สบาย เล่นเกมได้แหลมๆเลย ในในตัวเกมถ้าคุณไม่ซีเรียสเรื่องอะไรอะอะไรหกสิบ frame rate อะไรก่อนเงี้ย ก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมาย รุ่นนี้ถือว่าคุ้มค่า หนึ่งถึงสอง ปีใช้ได้สบายๆ แนะนำอย่าเปิด ห้าจี ตอนนี้ผมก็ใช้ สี่จี อยู่นะ ผมไม่ใช้โปร ห้าจี เลย เพราะว่าผมมองว่ามันยังไม่คุ้ม ยิ่งเปิด ห้าจี มันทำให้แบตเตอรี่เราลดลงยิ่งไวนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe ช่อง ไอ มีน ที วี นะครับ สวัสดีครับ